จังหวัดเพชรบุรีเตรียมสำรวจความต้องการแรงงานในพื้นที่ และให้แจ้งหลักสูตรที่สนใจเพื่อเข้ารับการฝึกอบรมพัฒนาทักษะฝีมือครับ นางสาวเอกรัตน์นาคาคงรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดเพชรบุรี คณะอนุกรรมการ ร่วมหารือคณะอนุกรรมการพัฒนาฝีมือแรงงานและประสานงาน การฝึกอาชีพจังหวัดเพชรบุรี ที่ห้องประชุมอาคารฝึกอบรม สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานเพชรบุรี อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีกล่าวว่าสำหรับการสำหรับการวางระบบการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงาน จะดำเนินการสำรวจความต้องการในการฝึกอาชีพ เพื่อเพิ่มพูนเพื่อเพิ่มพูนทักษะ และให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน โดยการสำรวจจะใช้แบบสอบถามทั้งส่งผ่านออนไลน์ใน ห้า กลุ่มเป้าหมาย คือกลุ่มสถานประกอบกิจการหรือแรงงานในระบบ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มสตรี กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ และสำรวจโดยส่งแบบสอบถามโดยตรง สี่ กลุ่มเป้าหมาย คือสมาชิกสหกรณ์บริการเดินรถเพชรบุรีหรือรถเล้ง คนพิการ ผู้ต้องขังที่ใกล้จะพ้นโทษ รวมถึงนักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อ มีความต้องการฝึกอาชีพ ฝีมือ ในเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งจะช่วยในการพัฒนากำลังคนในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากการสร้างแบบสอบถามเพื่อการสำรวจที่จะทำให้รู้ถึงความต้องการแล้ว ยังมีการสร้างกลุ่มเครือข่ายอาชีพผ่านไลน์เพื่อส่งเสริมความคิด องค์ความรู้ และส่งข่าวสารที่เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาศักยภาพได้ตามแผนการพัฒนากำลังแรงงาน และการพัฒนาฝีมือ ทั้งด้านคุณภาพและปริมาณในพื้นที่เพชรบุรี ที่จะสามารถรองรับการจ้างงานได้ครับ